สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนที่รักกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณพ่อบ้านอยากทานข้าวต้มทรงเครื่องค่ะ เนื่องจากอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ เดือนเมษาแต่หนาวมากเลยค่ะ วันนี้เลยจัดข้าวต้มทรงเครื่องแบบโบราณมาให้นะคะ เมื่อพร้อมแล้วมาเข้าครัวกันเลยค่ะ การทำข้าวต้มแบบโบราณนั้น จะทำการหมักเนื้อสัตว์กับสามเกลอ คือกระเทียม พริกไทย และรากผักชี และปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว เมื่อเนื้อสัตว์หมักได้ที่แล้ว จึงนำไปใส่ในหม้อข้าวต้มที่เตรียมไว้แล้ว และปิดท้ายด้วยโรยใบขึ้นฉ่าย เมื่อตักเสิร์ฟ บางบ้านอาจจะมีกระเทียมเจียวหรือขิงไว้ท็อปปิ้ง ไว้โรยหน้า การปรุงรสไม่มีสูตรตายตัว ให้รสชาติออกเค็มนิดๆ ปรุงรสชาติเพิ่มเติมให้เข้มข้นด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย และใส่น้ำตาลนิดนึง และผงปรุงรส ให้มีความเค็มเพื่อทานกับข้าวต้มให้อร่อยเนื้อไก่มีสีขาวซีด เราจะแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วหวาน ไก่สุกดีแล้ว ใส่ใบขึ้นฉ่าย ผัดเล็กน้อยให้ใบขึ้นฉ่ายสลด ส่งกลิ่นหอม นำเครื่องที่ผัดเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงหม้อข้าวต้ม คลุกเคล้าให้เข้ากัน แบบนี้เลยนะคะ พร้อมตักเสิร์ฟ โรยหน้าด้วยขิงกระเทียมเจียว ตามความชอบ คลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามดูกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ